โอเค น้องดูในข้อที่ 18 นะครับ 18เนี่ยคำถามก็ถามว่าค่าการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยนะฮะเนี่ยพี่ถามน้องแค่นี้น้องรู้ไหมก็ถามอะไร เนี่ยไอ้คำว่าเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนก็คือเดลต้าถูกไหมครับโมเมนตัมก็คือ P เขาถามตัวเดลต้า P เดลต้า P เนี่ยนะครับมันต้องเอา m นะฮะแล้วเอาความเร็วตอนหลังนะครับลบกับความเร็วตอนแรกนะฮะโอเคไหมคราวนี้ลองมาดูต่อนะฮะมันมีคำว่า ทะลุเนี่ยนะฮะการที่จะทะลุได้เนี่ยมันต้องชนก่อนถูกไหมแปลว่ามันต้องเกี่ยวกับการชนก่อน โอเคคราวนี้น้องดูนะครับว่า พี่จะวาดรูปนะครับมันมีกระสุนปืนนะฮะตัวนี้เราตั้งชื่อว่าเป็น M1 นะแต่น้องต้องเปลี่ยนหน่วยด้วยนะโอเคความเร็วนะครับความเร็ว 1,000 โอเคนะ 1,000 ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่ากับ U1 โอเคเป็นความเร็วก่อนชนแล้วมันไปชนกับแผ่นไม้นี่คือแผ่นไม้นะแผ่นไม้ซึ่งแผ่นไม้เนี่ยควรจะต้องอยู่นิ่ง โอเคแปลว่าอยู่นิ่งเนี่ยแปลว่า U2 เนี่ยต้องเป็น0นี่คือก่อนชน เข้าใจพอชนปุ๊บเนี่ยมันมีความทะลุใช่ไหมฮะทะลุน้องก็ต้องวาดภาพแบบนี้ ทะลุก็คือนี่คือแนวการทะลุ แปลว่าลูกกระสุนปืนมันอยู่นี่ละ โอเคแล้วไอ้ตัวแผ่นไม้เนี่ยหลังจากทะลุความเร็วคือ3ใช่ไหมแปลว่าตัวนี้ความเร็วนะครับมันก็จะกลายเป็น v2 ถูกไหมฮะเท่ากับ3โอเคและไอ้ลูกปืนเนี่ยนะครับก็จะมีความเร็วก็คือเป็น v1 ถามว่าเราจะใช้สูตรไหนมันก็อยู่ในเรื่องของการชนไงก็ต้องใช้สูตรว่า m1 u1 ถูกไหมครับบวกกับ m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวกกับ m2 v2 ถูกไหมครับ ไอ้ตัวนี้ u2 เป็น0ตัดทิ้งก่อน โอเคแล้ว m1 ก็คือ4กรัมก็คือ4ส่วนพัน ถูกไหมฮะ4ส่วนพัน คูณกับ u1 ก็คือพัน โอเคนะฝั่งนี้ตัดได้4นะครับจบนะ ต่อไป m1 v1 m1 ก็คือ 0.004 ก็คือมวลกระสุนนะครับ v1 เราไม่รู้ถูกไหมโอเคบวกกับ m2 แผ่นไม้เนี่ยมวลเท่าไหร่มวล800กรัมนะฮะก็คือ 0.8 ความเร็วของมันก็คือ3น้องได้ตัวนี้คือ 2.4 ย้ายไปลบออกนะครับก็เหลือกลายเป็น 1.6 แล้วน้องย้ายตัวนี้ไปหารอีกทีหนึ่งหารด้วย 0.004 ก็จะกลายเป็นความเร็วของกระสุนถูกไหมครับซึ่งตรงนี้ออกมาพี่ได้แล้วนะได้ v1 ออกมาแล้วเท่ากับ400โอเคเมตรต่อวินาทีโอเคไหมครับคราวนี้น้องก็กลับมาที่ตัวคำถามครับคำถามก็ถามอยู่ที่ตรงนี้ถูกไหม น้องก็แทนค่าครับโอเค คราวนี้เราต้องระวังดีๆนะเขากำลังพูดถึงของลูกปืนนะครับมวลนี้ต้องเป็นมวลลูกปืนนะครับก็คือ 0.04 เอ้ย 0.004 โอเค04แล้วความเร็ว v1 เอาตัวที่ความเร็ว v2 นะ v2 นี่คือความเร็วตอนหลังของลูกปืนก็ต้องเป็นตัวนี้ เข้าใจก็คือ v1 เนี่ยตัวแปรมันอาจจะงงๆหน่อยนะครับโปรดฟังซ้ำนะครับคือไอ้ตัวพี่บอกว่าไอ้ตัว v2 ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นความเร็วตอนหลังของลูกปืนนั้นความเร็วตอนหลังลูกปืนก็คือต้องเป็นตัวนี้โอเค แปลว่าต้องแทนค่ามันด้วย400ถูกไหมครับลบกับ v1 คือความเร็วตอนแรกคือ 1,000 โอเคนะ 1,000 มันติดลบก็ช่างมันแต่ว่าเขาถามค่าคือถามขนาดเนี่ยรู้ไหมเนี่ยคำว่าค่าคือขนาด ขนาดแปลว่าติดลบไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตัวการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยมันเป็นเวกเตอร์มันเป็นเวกเตอร์โอเคไหมเป็นเวกเตอร์ดังนั้นติดลบเนี่ยเป็นเรื่องของทิศทางไม่ต้องคิดมากแหละน้องจับตัวนี้ลบกันเนี่ยนะครับออกเลขคือ6 600ใช่ไหม600สนใจแค่6พอ6 4 24ใช่ไหมก็ต้องตอบข้อที่เป็น2 4ตอบข้อ2เสร็จแล้ว ได้คำตอบนะครับโอเคอ่ะถ้าถามว่าเนี่ยมันอยู่ในเรื่องอะไรนะฮะน้องก็ต้องตอบว่ามันอยู่ในเรื่องบทของโมเมนตัมและการชนถูกไหมครับโอเคไหมอยู่ในเรื่องของโมเมนตัมและการชนในหัวข้อของการดลถูกไหมครับแล้วก็การชน โอเค เนี่ยมันอยู่ในบทเนี้ยนะครับตามนี้นะฮะ